อิโมจิ iPhone บนเครื่อง Android ง่ายฟรีด้วย ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Google Chrome ถ้าเครื่องของใครนะครับ อย่างเช่น huawei ไม่มี Google นะครับ ให้ไปที่ Internet Browser นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้หนึ่งจะพาทำใน Google Chrome นะครับ ได้เหมือนกันหมด ไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ https://bit.ly/2JTCIWJ ตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดที่คีย์บอร์ดไป จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปกดแถบสีน้ำเงินตัวนี้ครับ กดดาวน์โหลด ถ้ามีแถบภาษาอังกฤษไทยขึ้นมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ให้เรากดกากบาท หลังจากนั้นนะครับ จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ครับ ไฟล์ประเภทนี้อาจเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณ ให้เรากดตกลง ในระหว่างนี้เขาจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ APK มาเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือเรานะครับ ในขั้นตอนนี้รอให้เขาดาวน์โหลดจนเสร็จซะก่อนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดเปิด กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด กดเปิดใช้งาน Emoji Keyboard ให้ไปที่ Emoji Keyboard กดโยกสวิตช์ กดตกลง กดเลือก Emoji Keyboard เลือก Emoji Keyboard ให้กดไปที่กากบาทมุมขวาบน กดเห็นด้วย เขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้ Google นะครับ เราไม่ต้องไปลงชื่อ กดกากบาท พอถึงหน้านี้แล้วกดออกมาได้เลยครับ หลังจากนี้แล้วเราก็เข้าไปที่โซเชียลต่างๆของเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter TikTok เข้าไปตอบคอมเมนต์เป็นอิโมจิได้เลยนะครับ เดี๋ยวหนึ่งจะยกตัวอย่างจากแอป TikTok นะครับ ให้ไปที่ TikTok หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกคอมเมนต์ที่เราจะตอบนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะเลือกตัวนี้ กดไปที่คอมเมนต์ครับ เราจะเห็นอิโมจิเรียงเป็นแถวแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเลือกอิโมจิให้มากกว่านี้นะครับ ให้มากดที่มุมซ้ายล่างครับ เขาจะมีให้เราดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับ กดยกเลิก จะเห็นว่าตอนนี้เราได้อิโมจิที่เหมือนกับใน iPhone มาอยู่ในเครื่องของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ อันนี้เราก็กดพิมพ์ไปได้เลยครับ เลือกเลยครับ เราอยากได้อิโมจิตัวไหนนะครับ เราก็พิมพ์ไปได้เลย ก็มีเพียงเท่านี้เองครับ กดออกมาได้เลยครับ หลังจากนี้แล้วท่านผู้ชมจะนำไปใช้ในแพลตฟอร์มไหน ท่านผู้ชมก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เพียงแค่เลือกในคีย์บอร์ดของเราเท่านั้นเองครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้อิโมจิน่ารักน่ารักบนเครื่อง Android ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ